Onmindmay เสนอ วันเบาๆที่สวนสัตว์เขาเขียว ผมขอเริ่มด้วยการ ส่วนแรกนะครับเราก็จะมาเจอกับ Cat Complex ถ้าถามว่าทำไมเรียกว่า Cat เอาง่ายๆก็คือเสือกับแมวมันเป็นประเภทเดียวกันนั่นเองตัวแรกที่เดินวนไปวนมาอยู่นั่นก็คือน้องเสือโคร่งของเรา ถึงแม้จะเห็นว่าเป็นน้องนะครับ แต่ระวังมันจะสวบคอคุณเอาได้ณจุดๆนี้เราก็จะเห็นเสือสองตัวเดินมาด้วยกันนะครับ สวัสดีพี่ชายไปไหนแล้ววะอ้าว เรากำลังหาเหยื่อกันไอ้คนที่มาดูเราอ่ะน่าจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นเสือโคร่งเหมือนกัน น้องเสือโคร่งนี่ก็กำลังพักผ่อนในถ้ำอย่างเย็นสบาย อันนี้ก็อีกตัวนั่นคือน้องเสือขาวนั่นเอง น้องเสือขาวก็นอนอย่างเย็นสบายเช่นกันในอากาศเย็นๆ โอ้ยนี่มันก็ชิลไปนะบางที ผมก็อยากเกิดเป็นเสือเหมือนกัน เพราะว่าเสือน่าจะชิลน่าดู มีเสียงน้ำตกก็ด้วยจอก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  อันนี้ท่านผู้ชมลองดูว่ามันคือเสือหรือหุ่นยนต์นะครับ เพราะว่ามันเดินวนไปแล้ววนมา วนไปวนมาจนทางจะเป็นรูอยู่แล้ว น้องอาจจะใส่ถ่าน2ก้อนและถ่านยังไม่หมด หรืออาจจะเป็นโปรแกรม error ก็เป็นไปได้ โอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะหมดรอบสักทีเนี่ยเดินวนจนจะเป็นทางอยู่แล้ว โอ้ my god และนี่ก็อีกตัวนั่นก็คือน้องเสือเวอร์ชั่นหูสวยนั่นเอง น้องเสือตัวนี้ก็จะ หูแบบเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย จะย้ายที่ดีไหมนะ มันจ้องอยู่ได้เนี่ยน่ารำคาญชะมัด นี่มันเวลาพักผ่อนของฉันนะ มันใช่เวลาที่จะมาจ้องกันไหม และนี่ก็อีกตัวนั่นก็คือเสือ หมีภู น้องน่าจะกินอิ่มเกิน นี่มันสภาพหลังจากเรากินชาบูเสร็จแล้วมานอนนี่นะ และนี่ก็อีกตัวคือน้องแพนด้าแดง น้องโคตรน่ารักเลยต้องบอกนะท่านผู้ชมว่าโคตรน่ารักเลย ถึงน้องจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่น้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้จะสูญพันธุ์และ น้องน่ารักมากๆเลย ว้าว ชีวิตที่อยู่ฉันคนเดียวในที่นี่มันก็ชิลดีนะ เดินเล่นกันละกัน เหงาอ่ะ ไปไหนดีอ่ะ เดินไปข้างหน้าสักหน่อยกันละกันอ้อย ลงข้างล่างดีไหมเริ่มงงชีวิตฉันจะเอายังไงต่อไป หิวอ่ะ ไปไกลๆจากไอ้พวกที่จ้องนี้ดีกว่า อยากเห็นหน้านั้นใช่ไหมออโต้ฉันไปดูก่อนก็แล้วกัน <laughs> ฮ่า
Bye bye แล้วเจอกันบ๊ายบาย และน้องอีกตัวนี่ก็คือน้องนากหรือ otter นั่นเอง น้อง otter เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบอยู่ในน้ำและก็อยู่บนบกได้ในพร้อมๆกันน่าง่าที่น้องร้องร้องอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าร้องทำไมแงะแงะแงะ แงะ โอ้โหน้องคงคิดถึงแม่น่าดู แม่น้องไปไหนอ่ะแม่น้องแม่น้อง แม่น้องไปไหนแม่น้องไปไหนแม่น้องไปไหน หลังจากนั้นผมก็เริ่มลงมาดูละว่าน้องร้องทำไม เพราะน้องร้องก็เพราะว่าน้องหิวข้าวนั่นเอง งำงำงำปลาฉันปลาฉันอยู่ไหนปลาฉันเนี่ยอยากกินปลาปลาปลา ปลาอยู่ไหนอะปลาปลา เอาปลาลงมาเดี๋ยวนี้เลยงง เอาปลาลงมาหิวเงาเงาโอ้ปลาปลาปลาไปไกลเกินไปอะไรบ้าเอ้ย ปลาไกลไปโอ้ย นี่ฉันต้องดำน้ำเอาไปเอาปลาเลยแล้วเนี่ยเอาชิวๆไม่ได้หรอเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกเอาปลามาอีกเอาปลา นี่มันปลานี่วะเอางำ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  มันก็อร่อยดีนะ นี่มันปลาสดที่เนี่ยรสชาติ และน้องตัวต่อไปคือน้องเม่นนั่นเอง น้องเม่นนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีขนแหลมข้างหลังเอาไว้ป้องกันตัวนั่นเอง แม่จ๋า แม่รอหนูด้วยแม่ไปไหนอะแม่เจ้าว้าว แม่จะจามทำไมหนูตกใจหมดเลย จามเสียงดังไป พี่ชายฉันอยู่ไหนพี่ชาย โอ้น้องเป็นไงบ้างน้องไปหลบทำไมตรงนั้นน่ะออกมา และตัวต่อไปนั่นก็คือน้องที่มีกระเป๋าหน้าท้องและมีขาดีดอะไรก็นั่นก็คือน้องจิงโจ้กำลังกินงำงำงำและอีกตัวนี้ก็คือน้องโคอาล่านั่นเองน้องโคอาล่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องกินน้ำตลอดชีวิตกินแค่ใบยูคาลิปตัสอย่างเดียว รำคาญพวกมนุษย์ชะมัดมาบ่นอะไรไกลหู น่ารำคาญจริงๆรำคาญ ต่อไปจะเป็นจุด Africa Amazing จุด Africa Amazing จะเป็นจุดแสดงสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในแอฟริกา อ้าวข้างหน้านั่นมันกรงของน้อง prairie dog นั่นเองแก๊งสเตอร์แห่งแอฟริกาอาศัยอยู่เป็นแก๊งแล้วก็ดูแลกันและกันอย่างมีความสุขว้าว
ตัวที่นอนอยู่นี่จะเป็น water duck นี่จะเป็นไนอาร่าสีน้ำตาลข้างขาวจะเป็นตัวเมีย สีน้ำตาลเข้มจะเป็นตัวผู้ ไนอาร่า ถัดมาด้านนี้จะเป็นม้าลายครับสายพันธุ์เปอร์เซีย ด้านในม้าลายก็จะเป็นสิงโตขาวอยู่ด้านใน ถัดมาด้านล่างนี้จะเป็นแรดครับแรดขาวสองนอสายพันธุ์แอฟริกาครับเป็นสัตว์ใหญ่อันดับ2ของโลกรองจากช้างตัวใหญ่นู้นชื่อขนุนถัดมาริมนี้จะเป็นซูดี้สองตัวกลางจะเป็นลูดี้กับจิงกี้ ซ้ายมือด้านล่างจะเป็นเกาะลีเมอร์ลีเมอร์หางแหวนอยู่บนเกาะ วันนี้มีแพข้ามฟากกันไปแล้วครับ ต้นหางลายลายอยู่บน ต้นยูคา
เห็นอยู่ไกลๆนั่นมันคือโอ้แม่สาวน้อยนั่นมันคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ชอบกินลาบเอ๊ะคืออะไรยีราฟนั่นเอง เอาคันหูคันหู ทำไมมันคันหูอย่างเงี้ยวันนี้ว่าอะไรเนี่ยไม่มีคนมาแคะหูให้คันชะมัดเลยอ้อย อ้อย ฟินไปอีกนะเนี่ย <laughs> โอ้ยเมื่อไรจะหายคันสักทีอ้าวเกาไปเรื่อยๆ จะเป็นแผลไหมล่ะเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ ไอคนตรงนั้นอะมาเกาให้หน่อย
ไปแล้วนะบ๊ายบายแล้วเจอกันไม่เกาให้ละ
อันนี้ก็คือน้องนกฟลามิงโก้นั่นเองนกฟลามิงโก้ปกตินะฮะก็จะมีสีชมพู แต่ว่าทำไมไม่มีสีชมพูถึงสีชมพูอ่อนนั่นก็คือน้องไม่ได้กินสาหร่ายหรือเห็ดราที่มีส่วนประกอบของอัลฟาบีตาแคโรทีนแต่ไม่เป็นไรนะครับน้องมีสีชมพูอ่อนก็เพราะว่าน้องได้กินแครอทหรือบีทรูทนั่นเอง เฮ้เฮ้เฮ้มาชนฉันสิ อันตรายจริง รู้สึก ว่างจังหัวจุ่มนะ อากาศมันดีจริงๆเลย พี่ชายพี่ชาย ข้างใต้นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่เรากำลังบ้วนปากนะพอดีเพิ่งกินข้าวเสร็จ บุ้ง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 อ๋อยดำน้ำนี่ก็สบายจริงๆเลยนะ ชิลเกิน สวัสดีนี่คือคลาสโยคะของน้องนกฟลามิงโก้ ความชิลนี่คืออะไรกันน้องทำไมต้องทำท่าเดียวกันหมดเลย เอจะชิลไปไหน อันนี้ก็ ชิลไปเปล่า <laughs> นอนตรงพื้นเลยเหรอลูกพี่
โอ้ย น้องยืนอย่างสบายใจนะฮะ เรียกว่าน้องพักผ่อนแล้วก็อาบแดดไปพร้อมๆกันจะดีกว่า อากาศดีอย่างนี้ จุดต่อมาก็คือเกาะลีเมอร์ เกาะลีเมอร์นะฮะ ก็จะมีลีเมอร์หางแหวนอยู่หลายสิบตัวด้วยกัน น้องก็จะอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และนี่จะเป็นราคาบัตรเข้าชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ถ้าหากต้องการพาหนะเข้าก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณนี้ ถ้าต้องการติดตามโปรโมชั่นติดตามไปที่khao kheow zoo thailand.org และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Onmindmay นะครับ